เนี่ยน้ำไม่ทานเห็นไหม ตักทานได้เลยเนี่ย
หนึ่งสองโอ้
โอ้โห เราจะลองเดินรอบเล่นๆกันได้ไหม ฟาร์มไปไหม ป้า
กระจกละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าปิดเอง โอเคถึงแล้ว บริการดีมากครับที่นี่ มารับ ถึงที่เลยฟาร์ม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับฟาร์ม สวัสดีครับฟาร์ม เสียงอะไรวะ <laughs> เสียงอะไรวะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าครับผมวันนี้เรามาที่ไหนนะ
บูจาการีสอร์ท
อ๋อนี่ก็คือห้องพักนะ เห็นไหม อ๋อห้องพักหลายหลายห้องเลยข้างหน้าเป็นอะไรฟาร์ม
จะไปตรงนู้นน่ะ
เออเป็นทะเลกับน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันดีกว่านะดูสิเขาดีนะเห็นไหม หน้าบ้านก็มีน้ำให้ทานด้วยโฟก เนี่ยน้ำให้ทานเห็นไหม ตักทานได้เลยเนี่ย เดี๋ยวดูนะ
อะไรของป้า
<laughs> น้ำทานไง
ไม่ใช่
แล้วมันคืออะไร น้ำล้างขาก่อนเข้าบ้านเออไปเราไปดูข้างในก่อนดีกว่า
นี่อะไร
ฮะ เออเออเออ
เป็นหอยขอดูหน่อย
ไหน โอ้โหเป็นโมบายโมบายหอยโมบายหอย ประดับประดาได้สวยมากอ่ะลองเข้าไปดูหน่อยสิ อืม อ่ะนี่ก็คือฮะมีอะไรบ้างในนี้
ห้องหนูเลยนะ
<laughs> อ๋อจะไปนอนในนี้อีกแล้วเหรอ
เอาเร็ว
ฮะ
สวย
เฮ้ย ก็มี ตู้เย็น
โอ้
แล้วก็ทีวี นะแล้วก็เตียง
นี่หนูปิดนะ
ห้องกระทัดรัดโซฟาหนึ่งอันเล็กๆเข้าไปทำอะไรกัน <laughs> ฮะเข้าไปทำอะไรกันตลกละ ฟาร์มชอบไหมฟาร์ม อ่าอ่าอ่า
อุ้ยอันนั้นมันของเล่นเลยอย่าอย่าหยิบมาเล่นจัง
อ๋อ
ดูนะ
ไหน ไม่
เอาหมอนก็ไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้สองอันหมอนมีสองอัน
เออเอออ่ะเราเราป้าไปดูในห้องน้ำหน่อยนะ
นี่อะไรต้องให้ของเล่นอ่ะ
มันเป็นกรอบรูปลูกมีรูปหอยรูปเรืออ่าห้องน้ำ
ไอเล่นอะไรมาเนี่ย
อ๋อก็ไม่มีอ่างนะแต่ก็สะอาดสะอ้านอยู่เนาะ อันนี้ก็คือ มีเครื่องอาบน้ำอุ่นอ่า
มีที่ที่
ฮะทำไมครับ อ่าแล้วใครไป พี่โฟกอยู่ในตู้เหรอ
เดี๋ยวก็โป๊ะหาเรื่องไป
เฮ้ยทำเป็นเล่นไปพี่โฟกอยู่ในตู้เหรอ เปิดดิ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่นอนเลยหนูชอบ
เราจะไปไหนครับ อะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นลูกเหมือนลูกสนุกอะนะ
ต้องเล่นน้ำ
เออ นี่จะไปไหนเนี่ยจะเดินออกไปเดินเล่นใช่ไหม
โอ้ย ทะเลอยู่ตรงนู้นน่ะ
เออ ไหนไปดูซิโฟก ไม่ต้องหรอก อยู่อย่างนี้เอง ปาล์มรอป้าก่อน เออ
ไปเล่นทะเลจะเล่นไงอ่ะ
ฮะ
หืม
จะเล่นยังไงอ่ะอ่ะหนูเล่นน้ำอยู่เนี่ย
อ่ามันมี นี่มีของ
มีอะไรอะลูก
พ่อจะจะไป ทะเลเล่นไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวค่อยไปทะเล
โอ้
เดี๋ยวรอร่มๆหน่อยแล้วค่อยเล่นก็ได้ลูก ไปไหนกันเนาะ
โอ๊กอย่าไปตรงนู้นนะหนึ่งห้าสองนะตรงนู้นนะ
อะไรวะหนึ่งห้าสอง
ความลึกความลึก ตามมาตรงนี้
อ๋อ แหมใส่ชูชีพแล้วจะกลัวอะไร ลุยเลย
ตรงนี้
หนึ่งห้าสองป้าไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงแล้ว
โอ้โห
อุ้ยมันก็จะแบบปิ่ม
พัน พันเตี้ย พันเตี้ยทั้งนั้นเลย เดี๋ยวสักพักเราก็จะไปเล่นทะเลกันดีกว่าเนาะ
นะเข้าตูด
นะเขาถูก ทำไมทำอะไรฟาร์ม
เล่นน้ำผึ้ง
น้ำน้ำอะไรนะ
นี่
อ๋อน้ำพุ่งเหรอ <laughs> ระวังนะ เดี๋ยว
เราจะเอามือไป
ไปโดนไอ้นั่นเดี๋ยวมันตะเลิดหมดนะ เออ เดี๋ยวเย็นๆเราก็ไปเล่นทรายกัน เดี๋ยวเดี๋ยวป้าจะลงด้วยนะ รอแป๊บหนึ่งป้าต้องไปดูสำรวจข้างๆก่อน เดี๋ยวป้ามา เดินลงมาเป็นชายหาดชายหาดอาจจะไม่ค่อยสะอาดมากเท่าไหร่ ทำอะไรอ่ะ <laughs> เอ้ย ข้างๆนี้ก็คือร้านอาหาร
ว่า
ชื่อร้านอะไรไม่รู้อะ ดูใน จี พี เอส ก็จะรู้ อ่า น้องฟาร์มทำอะไรครับ ไม่ไม่ไม่มาขุดใกล้ๆกันละลูก
ไม่หนูกลัวหนูกลัวน้องไอ้นั่นเอาเอาเอาใส่เข้า
เออ ไม่มาขุดใกล้ๆเล่นทรายใกล้ๆกัน
ป้าเอาเอาเอาที่ของมาให้หน่อย
ครับ ที่ขุดเหรอ โธ่ โอเค เดี๋ยวป้าไปเอามาให้นะ เออ ป้าเอามาให้แล้วนะ โฟก เดี๋ยวเล่นไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปเล่นทะเลกันด้วยนะ เดี๋ยวเล่นไปก่อนตรงนี้ ตอนนี้เราต้องทำการสร้างทรายกันก่อนนะ ป้าสั่งกับข้าวไว้ละข้างบน เดี๋ยวค่อยกินข้าวกัน
นี่อะไรเนี่ย
ฮะ หอยหรือเปล่า เราทำให้ปลาไม่มีอะไรหรอก มันเป็นเม็ดเหมือนเม็ด เม็ด เม็ด เม็ดผลผลไม้อะไรสักอย่างอะ
เม็ดอะไร
เป็นบ๊วยกันมั้ง บ๊วยที่เขาดูดๆแล้ว
เอ้ย
ดูดๆ <laughs> เฮ้ยมาล้อเล่น อ่ะเดี๋ยวสร้างอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเอามาโชว์ปลาเรียกปลานะ เดี๋ยวปลาจะมาถ่ายนะ โอเคไหม
ตั้งการจะสร้างภูเขาไฟ
ทำภูเขาไฟฟูจิเลยเหรอ ใครจะทำอะไรครับวันนี้ นะครับ
จะทำราคาให้ให้
กะเพรา ทำอะไรอ๋อ
นี่ลองขุดกัน
อ๋อทำเสร็จแล้วเหรอมันคืออะไรอ่ะ ขุดหาสมบัติกันหรือไง ไหนขุดซิลองป๊าขอขุดหน่อยสิ นะ ทำอะไรกัน
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวต้องเทให้มันกลมขึ้นหน่อย
หืม ขุดได้เลยปะเนี่ย
ขุดได้เลย
มีอะไรอ่ะ
ให้มันเลย
อ่าฟาร์มช่วยป้าขุดหน่อยดิ
เอ้ย
ระวังกระเด็นไอ้สไปเดอร์แมน <laughs> อะไรอ่ะโอ้ ป้านึกว่าทองคำ หรือเพชรพลอยนี่มันคือ รองเท้า ของใครเนี่ย
ของหนู
ของหนูเอาไปฝังทำไมอ่ะลูก
แล้วดูดูตาดิ
โอ้โหเต็มไปหมดเลยฟาร์ม ใครจะเล่นทะเลมั้งเนี่ย
เอาอ่าป๊าป๊าไปก่อนเลยนะเดี๋ยวหนูตามไป
ได้ได้ได้พอพอมาบอกป้านะ
อืม
เดี๋ยวป้าไปสำรวจก่อนเบื้องต้นก่อน
เอ้ย เดี๋ยวแกล้งมั่งเลย
โอ้ยไม่กลัวหรอก โอ้โห
เก่งมากเลยอ่ะ
เออเออหาดค่อนข้าง
ตาดู ตีโคน
เออ โอ้ยจมขาจมขาจมอุ้ยทรายดูดทรายดูดไหน โอ้จมไปครึ่งขาเลยเมื่อกี้ นี่ถ้าจะให้ทรายดูดมันต้องอย่างนี้ โอ้แต่ทรายมันมันนิ่มมากเลยอ่ะมันนิ่มเกิน อะไรเขียวอะไรนะฟ้าอะไร มันเป็นอะไรอ่ะมันคืออะไร
อายุ
ขยุนี่เอง เป็นถุงสไลด์ด้วยตายแล้ว
ขยะ
ปลามันคงล้างจานอยู่ในน้ำอ่ะลูก
ทำมันได้ มาแล้วไป
จะขุดฝังตัวปลาหรือไง หืม
อันนี้ส้มตำ
อืม
ตำส้มตำ
ตำส้มตำอะไรในทะเล ฮะ
มาต่อ เอาส้มตำ
อ๋อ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 เอาเข้าไป ฟ้าเดี๋ยวไปลึกเอาแค่นี้พอ
โอ้ยเราไปแล้ว
ไม่หรอกเราว่าเราเห็นแมงกะพรุนว่ะ ฟ้ามาตรงนี้มาตรงนี้อย่าไปไกล เหมือนเห็นแมงกะพรุน
เป็นตะลักมันเป็นตะลัก
บอกไปเดี๋ยวเด็กตัว มันลอยเป็นลูกๆเลย
เป็นตะลัก
เออ
โอ้ยพาแมว
อ่า พักผ่อนแล้วใช่ไหมฟาร์มทานอะไรอยู่ครับฟาร์ม ฮะ ไม่รอทานอะไรอยู่กินอะไรอยู่ลูก ไส้กรอก อืมอย่าหมุนมากเดี๋ยวแท็บเล็ตหล่นอ๋อนี่อะไรอ่ะเกมอะไรวะ ไหนดูจิ อ๋อ ที่เกมนี้ที่เขามีหมีเป็นเพื่อนใช่ไหมใช่ไหม
หนูน้ำหมึกแดง
อ๋อหนูน้อยหมวกแดงมันไม่ใช่มันเป็นเกมเอ้ยเอ้ยไม่ใช่เป็นการ์ตูนเรื่องอะไรไม่รู้ปะก็จำไม่ได้มีเพื่อนเป็นหมีตลกตลกหน่อยใช่ไหม ใน ใน YouTube แล้วกินอะไรอยู่อ่ะ
หนูข้าวผัด
โอ้ข้าวผัดแล้วกุ้งกุ้งนี่กินไหม
กู
เออของดีไม่กิน
แม่หนูดูนี่อยู่โดเรมอน
กินแต่ไข่ ไหน โอ้โหโดเรมอน เล่นเล่นเสร็จแล้วก็มาพักทานข้าวกัน แม่ที่นี่น่าจะเหมาะเกี่ยวกับ มากันสองคนมากกว่าเนอะ ว่าปะมาแบบจูจีดูดี แต่โดยรวมถ้าเกิดมากันสองคนบรรยากาศก็ดีตอนตกเย็นนี่ยิ่งฟินเลยอ่ะอืม อาหารราคากลางๆไม่แพงมาก เล่นอีกเหรอ เล่นอีกเหรอมาเดี๋ยวป้าพาเล่นปะไปล้างตัวก่อนเร็ว ล้างตัวกับป้าไหม อ่ะถ่ายถ่ายให้ป้าหน่อยถ่ายให้ป้าหน่อย ถ่ายให้ป้าหน่อย อ้าวอย่าคว่ำดิ ไงขึ้นเออถือถือ ถือขึ้น เออไงขึ้น ถือไว้อ่าป้าถ่ายถ่ายป้าด้วยป้า ก็ต้องเป็นที่ล้างตัวมาป้าอยู่ข้างบนถ่ายหน้าป้าข้างบนหน่อย เออไงขึ้นเห็นป้า เห็นหน้าป้าไหมเห็นหน้าป้าไหม ใครถ่ายอยู่อ่ะป้าถ่ายอยู่อ่ะ ถ่ายดีๆเอ้ยติดนิ้วไอ้ตูด <laughs> ติดนิ้วแล้ว ป้าต้องล้างเอาทรายออกก่อน ทีนี้นิ่งดิ เรียบร้อยป้าถ่ายเรียบร้อยแล้ว อ่าเราไปลงนี่กัน
โอ้โห อ่ะโฟกอ่ะโฟกลองมั่ง โดด โดดหนึ่งสอง โดดเลยโดดเลยมีชูชีพกลัวอะไรเดินโดดเลยโดด โดด
สุดยอดเลย อ่าฟาร์มฟาร์มสอนน้องโฟกหน่อยอ่าฟาร์มเดี๋ยวดูฟาร์ม
อ่ะฟาร์ม สอน อ่ะเร็วเร็วเร็ว ฟาร์มฟาร์ม หนึ่งสอง
จะให้โฟก
แม่ ฟ้าจะ
ให้โฟกขี่ไหล่แล้วก็พุ่งไปตรงนู้นเลยนะ
อ่ะลอง
ใกล้ ให้โฟกขี่ไหล่ เข้ามาใกล้ๆ รถขาวแล้ว ความไปไกลๆแบบนี้
ไปโดนนะโอ้ย
มันมืดแล้วนะแต่ว่าตอนนี้บรรยากาศตอนกลางคืนก็ ก็ดูดีนะ
ตอนเล็กจะมืด
ติดทะเล
ตอนเล็กมืด
นะ
มืดมืดตอน
อะไรนะ
ตอนตอน ตอนเล็กมืดมืดกัน
อืมอืม
ไอ้ถ้าเกิดเช้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะเล่นน้ำก็หนูเช้าแล้วหนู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 จะเล่นน้ำ
อืม อ๋อก็นี่มันยังกินอยู่ไม่ใช่หรอ รอแป๊บนึงนะครับ
เล่นไหม
เออ เป็นยังไงบรรยากาศกลางคืน สวยเหมือนกันนะที่นี่เปิดไฟสวยไหม
เออสวย
มองไม่เห็นตาโฟกเลยเออนี่แล้วก็มาเล่นน้ำช่วงเย็นๆเนาะสระเขาจะปิดประมาณสามทุ่มใช่ไหม
อ๋อแล้วแล้วทำไมกล้องตามีลำเต็มเลย
มีอะไรนะ
น้
จริงป่ะ <laughs> ไม่เป็นไร ซัมซุงเขา มาเดินมาเดินมาเดินมา
เออ ความสูงอะไรนะ
ตรงนี้ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอ้นี่มันคืออะไรอ่ะอุ้ยนอยเต็มเลย นี่มันคือทะเล
เด็กไม่เห็นมีป้าย
ยามค่ำคืน ฮะ
อันนี้
เย็นสบายจังเลย
อันนี้นะทะเล
อืม
เอ้ยนี่ก็อันนี้ก็ลึกนะ
หืม
นี่ลึกมากเลยอ่ะ
อันนี้ลึกกี่เมตรกี่เซนติเมตรพกอ่านดิร้อยเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบสอง
ถูกต้องครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองนี้ ก็ประมาณเนี้ย ป้าสูงร้อยเจ็ดสิบนะโฟก
ว่า
อืม
อ้าว
เข้ามาใกล้ป้าหน่อยป้าอ่านไม่ได้เลย <laughs> เดินตามป้าโอเค ก็เดี๋ยววันเนี้ยเรา เล่น สระวันนี้แล้วพรุ่งนี้เราจะไปอีกที่หนึ่งนะ พรุ่งนี้เราจะไปที่ หัวหิน
ป๊าป๊า
หัวหินสระว่ายน้ำจะใหญ่กว่านี้กว่า กว่านี้หน่อย
ป๊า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 คะ
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้มันจะมันจะจุ่มคอป๊าอยู่นะดูดิน้ำเนี่ย
<laughs>
อ่ะแล้วลองไปสี่ดูดิลองไปหนึ่ง ยี่สิบสี่ดูดิ
อะไรนะ
ลองไปหนึ่งยี่สิบสี่
หนึ่งยี่สิบสี่น้องเขาเล่นอยู่
ป๊าป๊า
ป่าป่าไม่มีอะไร
ไปลองไปดูดิ
ฮะ
ว่าว่า
เอ๊ะเราจะ
น้ำ
เราจะจบคลิปกันตรงนี้เลยดีมั้ยตอนมืดๆเลยดีมั้ย
นี่ยัง
เฮ้ยมาดิมาใกล้ๆจบคลิปกันดีกว่าอ่าฟาร์มมาจบคลิปกันดีกว่า อ่าฟาร์ม อ่าโฟกเอาเป็นยังไงครับที่นี่ Blue Sky Resort สวยไหม
ครับ เฉย
สวยเนาะกลางคืนก็สวยกลางวันก็สวยถ้างั้น
ปั๊บ
โอกาสหน้าเดี๋ยวเรา ค่อยไปเที่ยวที่อื่นอีก <laughs> พวกเราไม่ค่อยไปที่ซ้ำโอเคงั้นบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
โอ้โหแต่ละฟ้าซัดโอ้โห พอแล้ว <laughs> พอแล้ว ตอนนี้ก็ยังไงมืดแล้วใช่ไหม เออแต่มืดที่นี่เขาก็เปิดไฟสว่างนี้เนาะแล้วก็สวยด้วยนะ อืมโอ้โห เราจะลองเดินรอบเล่นๆกันได้ไหม ฟาร์มไปไหม ไป
มันไม่เล่นสมาธิแล้วอ่ะ
ใช่ นี่โอเค เราเดินฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปไหนอะ มาเอาตัวนี้มาทำไมอะลูก
แต่เขาชอบ
อ่าลองเดินไปด้านนี้
มืดมืดแล้ว
อืมแล้ว กระต่ายกระต่าย
โอ้ยตัวเล็กยังมันเล่นน้ำอีกเหรอเล่น
แต่ลมแรงนะลมแรงนะฟาร์มเนาะ ลองเดินไปดูนู้นสิน่าใสอีกรอบ อืม
ว่ามาทางนี้กว่า
เนี่ยหน้าบ้านเราก็ได้
ไปที่ตรงนี้ เล่นสัตว์น้ำอ่ะ
ลองไปดูสัตว์น้ำตอนคืนที่เป็นยังไงนะลองไปดูสิ
หนู เล่นสัตว์น้ำ
เออพี่เขาเล่นสัตว์น้ำกันอันนี้มุมกาแฟ ทานได้ตลอดเลย
ดำเปรี้ยวเปรี้ยว
ลมแรงมากนะวันเนี้ยนะ
ฝนจะตก
ฝนจะตกใช่ไหมอ้าวเฮ้ยโอ้เจอทีเด็ดคืออะไรอะฟาร์ม <laughs> นั่งได้ป่ะเข้าไปนั่งดิ เออเออเออเอาเข้าไป
โอ้โหยกเกะโอ้
<laughs> นั่งเลยนั่งเข้าไปเลยฟาร์มฟาร์มเข้าไปนั่งไหมฟาร์ม
ป๊า
ครับผม ลมแรงมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูสัตว์น้ำก่อนนะ
ไปมามามาดูสัตว์น้ำคืน พาโฟไปดูน้อยไปดูสัตว์น้ำคืน
นี่ แต่น้าเขาเล่นดู
อืมเขาเล่นกันเยอะเลย แต่ลมลมที่นี่แรงมากและอีกอย่างหนึ่ง
แต่ แต่มันไม่มีใครเล่น
นั่งตั้งแต่บ่ายไม่เหนียวเลยนะลมที่เนี่ยแปลกดี ไม่เหนียวเลย
แต่ไม่มีใครโดน เล่นตรงนี้เลย
อืมจะกระโดดเลยไหมอะฟาร์ม
กระโดดทำไมอ่ะ
<laughs> จะโดดโดดเลยไหมไม่ต้องทำนะฮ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 ะ ไม่โดดแล้วนะเมื่อกี้เราเล่นแล้วนะ อิ่มหนำสำราญกันไปแล้ว เดี๋ยวเราอีกสักพักเราก็ต้องไปนอนพักผ่อนกันนะเพราะตอนนี้มันมัน มันดึกละ โอเค
เดี๋ยวไปกัน
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย โอเค เข้านอนเข้านอน ฟาร์ม พี่ฟาร์มดูดนมแล้วเหรอเฮ้ย โอ้ยังไม่ได้ bye bye คลิปเลย เออนี่ก็เป็นอาหารเช้าเนอะของ Blue Sky Resort ตอนเช้ามีให้เลือกนะ เป็น breakfast เช้ากับข้าวต้มนะข้าวต้มหมูข้าวต้มกุ้งนะแล้วเราจะกินอะไรโฟก เราจะกินข้าวต้มหรือกิน breakfast ไส้กรอก กินข้าวต้มเหรอ โอเคโอเคเก็บแรงไว้นะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับ อ่าสรุปแล้วที่นี่ก็บรรยากาศดีเนาะ สวยใช้ได้เหมือนกัน นี่มีร่มบังอยู่โอเคงั้นคลิปนี้เรา bye bye กันครับโฟก bye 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 ครับ นี่เรากำลังกลับแล้วก็เดินทางกลับแล้วนะ
ฟังไหน
ดูที่นี่สิ ขาออกอย่างกับพระราชาเลย
ถึงอ่ะ
เดี๋ยวสิดูพี่ๆก่อน bye bye พี่ๆก่อนขอบคุณครับ เหมือนพระราชาแล้วคนตอบรับเยอะมากเลย ดูสิ
ยืน ยืนกันเป็นแถวเลย
อ่ะตัวเองถือฉันหน่อยกล้องอ่ะ ดูถ่ายพี่ๆเขาด้วย